สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม <laughs> ชนะแล้ว <laughs> นะกระพ้องกระแพงนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้คาราบาวครับบุกไป ชนะ Brentford ไปได้1-0นะจากการยิงของลีสเนลสันนะครับอ้าวเช้านี้มาจัดก่อนเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับมา ช่วยปรับความสมดุลครับปรับสภาพร่างกายให้อารมณ์ดีแจ่มใสไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เปิด Facebook เจอข่าวนู่นนี่นั่นโอ้ยสารพัดสารเพ แล้วก็ต้องมาเจอกันทุกวันครับไม่ว่าจะฟ้าฝนตกนะผลงานทีมจะไม่พอใจพอใจไม่พอใจถูกด่านู่นนี่นั่นแต่TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับยังกลับมาเหมือนเดิมทุกเช้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหมรู้สึกช่วงนี้หนืดๆนะแต่เข้าใจได้ ตี 1:45โอ้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตี 1:20ครับเราลุกขึ้นมา บริหารตัวเองเมื่อคืนก็นอนตั้งเกือบ5 ทุ่มนะบริหารตัวเองแล้วก็หาอะไรร้อนๆเมื่อวานนี้ก็ได้เป็นดาร์กโกโก้ร้อนเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ ตั้งตาดู Arsenal เรานะครับเมื่อวานนี้ มาทางฝ่ายของ Brentford ครับพี่ลูกทีมของพี่โทมัสแฟรงค์นะระบบ 3-5-2 เมื่อวานนี้เจอมนต์ขลังกองหลังเราก็ไป <laughs> ยิงเท่าไหร่ก็ติดยิงเท่าไหร่ก็เซฟนะ นะครับลูกทีมของพี่โทมัสแฟรงค์มาในระบบ 3-5-2 ครับมีมาร์คเฟลเกนครับเป็นผู้รักษาประตูครับแผงหลังใช้3คนคือนาธานคอลลินส์นะครับมีอีธานพินอกและก็ตัวแซงก้าเนี่ยทำทีมพังนะเมื่อวานนี้ แผงตัวมิดฟิลด์เขาใช้5คนเลยทั้งลามุสเซนครับโอเยนกานะครับนอตการ์ดนะครับแจนเน็ตแล้วก็ฮิกกี้นะเฮกกี้นะครับหน้า2คนก็ใช้เป็นเอ็มโบโมแล้วก็ตัวของวิซ่า ฝั่ง Arsenal ครับเมื่อวานนี้มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแลมเดลครับกลับมาเฝ้าเสาครับหลังจากหลุดไป2แมตช์ติดนะเฮ้ย3แมตช์ติดเลย หลุดไปนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้เขาขึ้นตอนแรกขึ้นผังมาไม่ตรงแต่ตอนมาเช็คจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ทาเคฮรุโทเมยสุครับกาเบียนมากันเยสยาคุบเควิออครับเบนไว้เป็นแผงหลังเรานะครับ กลาง3ตัวปีจอกินโยพี่จอจินโยครับได้รับบทบาทเป็นกัปตันทีมลงมาเพื่อจะแก้ตัวจากแมตช์ที่พลาดให้สเปอร์นะครับโดยมีคลายฮาวเวิร์ดร่วมเล่นร่วมกับเอมิลสมิธโลได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นแมตช์แรกในฤดูกาลเลยนะครับแล้วก็แผงหน้า3คนนี่สิเอ็ดดี้เอ็นเกเตียครับยังเป็นหน้าเป้าอยู่แล้วก็ลีสเนลสันแล้วก็มีเจ้าหนูนะครับซาโก้จูเนียร์ได้ลงเป็นตัวจริงนะได้ลงเป็นตัวจริงเลยเจ้าหนูซาโก้ของเรานะครับ เปิดเกมมาเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเรา เริ่มต้นได้แบบคึกคักนะแต่แบบค่อยๆเล่นค่อยๆนวดไม่แบบบุกผลีผาม เมื่อวานมาในชุดสีเหลืองเขียวเลยนะส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเขาก็ตามสไตล์ครับเขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดุดันอยู่แล้วนะแต่ว่าพอ มาในต้องบอกว่า เมื่อวานต้องบอกก่อนเจ้าหนูซาโก้เราอายุ19ขวบเองนะเมื่อวานเนี้ยอายุ19ขวบเองนะครับแล้วก็เป็นการผสมต้องบอกว่าเราเปลี่ยน ไป8ตำแหน่งเอางี้ดีกว่า8ตำแหน่งเลยอ่ะที่เปลี่ยนไปอ่ะนะครับ ประสบการณ์เมื่อวานนี้ใช้ประสบการณ์ตัวจริงผสมตัวเก๋าลงนะแล้วก็ มีวัยรุ่นนะแล้วก็ชุดใหญ่ส่วนแบรนท์ฟอร์ดนั้นจัดเต็มนะครับ Arsenal เนี่ยได้ประตูเร็วจากความผิดพลาดของกองหลังผมแต่ซังโก้ป่ะ คืนบอลหลังแล้วเอ็ดดี้มันจมูกไวนะมันยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับเอ็ดดี้เสร็จแล้วปุ๊บป้ายบอลมาเข้ากลาง ตอนแรกเราดูว่ากองหลังสกัดได้แต่บอลมาเข้าเท้าของตัวของลิสเนลสันดึงจังหวะหนึ่งแล้วก็แปด้วยขวานะบอลเสียบโคนเสา เข้าประตูครับก็เป็นความผิดพลาด <laughs> ที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกทีมในโลกและเกิดได้กับทุกคนในโลกนะPersonal error อีกแล้วสำหรับตัวเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หลังจากนั้นเบรนท์ฟอร์ดก็ยังตั้งเกมไม่ได้นะเรามีโอกาสที่ยิงลูก2นะจากเอมิลสมิธโลแม่แต่ติดเซฟแบบลูกนั้นพลิกดีนะพี่จอร์จินโญ่สะบัดต่อไปให้แล้วก็พลิกดี เข้ามาปุ๊บเนี่ยสมิธโลอัดนะครับแต่ว่าติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดถึงมันได้ยิงช่วงท้ายๆอ่ะช่วงท้ายๆเลยแล้วก็ยิงออกกรอบไปยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าเบรนท์ฟอร์ดกองหลังเขาก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะเสมอกันไป เรานำอยู่1-0ครับครึ่งหลังมาไม่มีการเปลี่ยนตัวนะไม่มีการเปลี่ยนตัวเจ้าบ้านเนี่ยหลังจากที่ นกหวีดครึ่งหลังละดังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นทีของเจ้าบ้านจริงๆครับ เบรนท์ฟอร์ดโอ้โหมาทั้งต่อบอลสั้นทั้งโยนบอลยาวเป็นการพิสูจน์เกมรับเรานะเข้าสู่พิสูจน์เกมรับเราครับป่วน Arsenal แต่ว่ายังไม่สามารถทำประตูได้ครับเรามีลูกเซฟลูกสกัดลูกบล็อกของโทมิแบบเจ๋งๆเลยจากอาบิสมาแล้วครับแล้วก็ไอรอนแรมเดล เซฟนะเซฟสำคัญเลยปัดจากลูกยิง แล้วก็ไปชนเสานะแล้วก็ปัด2ครั้งมีการเซฟไป2ครั้งแบบจะๆเลยนะครับแล้วก็ อีกลูกหนึ่งเป็นลูกเซฟลูกยากเหมือนกันที่ว่าทางเขาอ่ะหลุดมาเราต่อบอลแล้วก็พลาดแล้วก็ถูกยิงแล้วก็ไอรอนแรมเดลก็เซฟนะครับลูกของคีวีออโอ้โหลูกท้ายเกมลูกนั้นก็เกือบ <laughs> นะเราเกือบแต่คีวีออลูกนั้นมันล้มตัวสกัดได้ยังไงไม่รู้ล้ม เกือบปากเส้นประตูเลยนะโอ้ก็ถือว่า สกัดได้ดีนะครับเมื่อวานกองหลังเราเล่นได้ดีครับเรามีโอกาสโต้สวยๆจากคลายแวตจับบอลได้จากการทิ้งบอลครับแล้วก็เปิดผ่านเข้ามาเอลิสโตซันโอ้โหยิงออกไปนิดเดียวบอลมันโค้งออกอ่ะมันติดไซส์อ่ะมันโค้งออกนะแล้วลูกของเอ็ดดี้เอกเทียครับก็มีโอกาสที่ จะทำประตูนะแต่ว่าก็ติดเซฟอะไรไปก็แหมเสียดายเหมือนกันนะ ในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยเราเปลี่ยนตัวครับหลังจากที่ บอลมันตื้อๆแล้วก็ตันๆแล้วนะเราก็เปลี่ยนตัวลงมาโดยการเอาส่ง คาเบียนเจซุสลงมาแทนตัวของซาโก้จูเนียร์ครับส่งโอเลซานเดอร์ชินโก้ลงมาเกือบพัง <laughs> เกือบพังพี่แกได้บอลอยู่แล้วก็จ่ายเข้ากลาง เนี่ยมันเป็น personal error มันไม่ควรเกิด ไม่ควรจะเกิดแล้วชินโก้เล่นประมาทอย่างนี้หลายครั้งนะผมพูดตรงๆนะประมาทอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว หน้ามีให้จ่ายพี่แกไปจ่ายย้อนหลังจ่ายตัดเข้ากลางแล้ว คือลักษณะคือผู้เล่นทุกคนพร้อมที่จะบุกไปข้างหน้า ไม่จ่ายไปข้างหน้าว่ามึงจ่ายตัดเข้ามาตรงกลางตัดมาเพื่ออะไรแล้วถูกตัดดีนะไอ้กองหน้าแม่งยิงออกโอ้โหแล้วก็ทำหน้ากุมหัวเสียดาย คือมันต้องไม่พลาดอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ มันบทเรียนหลายรอบหลายครั้งนะจริงๆสำหรับโอเลซานเดอร์ก็เมื่อวานผมดูผม อุทานเลยชิบหายแล้วดีนะนี่แม่งยิงออกอ่ะ โอ้ย แหมพูดแล้วก็ ขึ้นนะครับเอาโมเมดเอเลนี่มานะครับโมเมดเอเลนี่ลงมาแทนลิสเนลสัน มาตินเดนการ์ดครับกัปตันลงมาแทนเอมิลซิมิทโลแล้วก็ตัวของเซดริกโซเลสลงมาแทนเอ็ดดี้เอ็งเทียลงมาปิดเกม อย่างที่บอกช่วงท้ายเราเกือบโดนจริงๆลูกที่ ตัวของวิสมาลงแล้วก็ยิง ติดบล็อกของตัวของยาคุบเควีออนะครับแม่ก็ถือว่าช่วยทีมไว้ได้อย่างหวุดหวิดนะครับแอรอนเดลก็มีเซฟสวยๆ 2-3 เม็ดนะก็คงจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะครับก็จบเกมเราชนะไป1-0นะครับ เมื่อวานที่4การครองบอลของเราก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะ 60-40 มีโอกาสยิง6นะตรงกรอบ3ไม่ตรงกรอบ3นะส่วนของทาง Brentford มีโอกาสยิงไป7นะครับแต่ว่าติดเซฟอารอนแรมเดลเราไป2ก็คงจะประมาณนี้นะถามว่านักเตะแต่ละคนลงไป ก็มีหลายคนที่ลงไปแล้วก็ อยากเล่นนะแผงหลังเราเมื่อวานนี้ต้องยอมรับนะครับว่าแผงหลังเราแม้จะเป็นตัวสำรองไม่ว่าจะเป็นโทมิก KVR นะ ถือว่าทำผลงานได้ดีมีความตั้งใจแล้วก็เหนียวแน่น สามารถที่จะมาทดแทนได้ KVR เนี่ยไม่ต้องห่วงเกมรุกเมื่อวานนี้ก็เล่นเกมรับเกือบตลอดเลยนะเบนไวก็ยังมีเกมรุกอะไรมั่งแต่ก็มาเสีย ใบเหลืองนะครับแล้วก็แต่ว่าโดยรวมแล้วแผงหลังเมื่อวานเราดีพี่จอกินโย่เมื่อวานนี้ก็ลงมาตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะล้มล้างความผิดพลาดให้เห็นนะคลายแวตเมื่อวานนี้ก็มีส่วนร่วมหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาหวือหวาอะไรบ้างแล้วก็เกือบได้แอสซิสต์ตัวของเอมิสซิมิโลเมื่อวานมีความตั้งใจนะไอ้น้องมันดูค่อนข้างฟิตแล้วนะครับ มีหลายเสียงบอกน่าจะได้ลงเล่นแทนตัวจริงของคายฮาแวร์ตซ์แล้วไหมคงจะต้องไปเบียดกับฟาวิโอวิเอร่าก่อนชั่วโมงนี้นะผมว่าอย่างนั้นนะคงจะต้องลงมาเบียดกับฟาวิโอวิเอร่าก่อนนะครับตัวของ ชาซาโก้จูเนียร์ก็ ถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่น 19 ปีที่พอดูดีหน้าตาคล้ายๆกับยาย่านยานซุโก้อะไรเมื่อก่อนนะนาซุโก้เราเมื่อก่อนนะแต่ตัวอาจจะไม่สูงเท่านะครับนะลิเดซันลงมาก็ได้ยิงประตูนะแต่ที่เหลือก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่ก็ต้องค่อยๆปรับนะเนื่องจากว่า Brentford เองเขาก็ขึงเกมลุกใส่เราด้วยครับเอ็ดดี้เองไอเดียนอกจากลูกจ่ายลูกนั้นนะแล้วก็ <laughs> ลูกที่หลุดเข้าไปยิงแบบ หน้าได้ก็ไม่ค่อยมีอะไรต้องปรับนะครับต้องปรับสำหรับตัวเอ็ดดี้เอ็นเทียต้องพิสูจน์ให้มากกว่านี้นะว่าคุณน่ะมีดีคุณมีของคุณทำยังไงถึงพี่มิเกลต้าถึงส่งลงสนามคุณจะต้องตอบแทนความไว้วางใจให้กับพี่มิเกลต้าให้แก่แฟนบอลมากกว่านี้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้ไม่ใช่ว่านึกว่าเอ๊ยยังไงกูได้ลงแน่ ไม่ใช่นะครับแฟนบอลเขา โอเคนะคุณมีหลายลูกที่คุณลงยิงไปลงไปยิงดับแมนยูในช่วงนาทีบาปเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ว่าคุณจะต้องทำผลงานให้ต่อเนื่อง ไม่เอาแบบวูบวูบว่าแบบความสม่ำเสมอไม่มีไม่งั้น เดี๋ยวลำบากบอกให้จริงๆนะเราก็เป็นแบ็คให้แต่ว่าถ้าเบื่อคุณยังอย่างเงี้ยแล้วคุณยังไม่สามารถที่จะไปมากให้มากกว่านี้ ก็ <laughs> อันตรายอันตรายนะครับพวกที่ลงมาก็ถือว่า โอเคหลังเกมครับ ตัวของ พี่ โมเมดเอเลนี่นะเมื่อวานนี้หลังจากที่จบเกมในสนามที่ Brentford เลยนะเขาก็ได้มีการไลฟ์สดนี่ <laughs> ไลฟ์สดนี่โมเมดเอเลนี่นะครับเป็นการบอกว่าเขาดีใจมากเมื่อวานนี้ลงเล่นในทีที่80กว่านะครับ เขาบอกว่าเขาเองรู้สึกมหัศจรรย์มากเลยที่ได้กลับมาเล่นให้กับ Arsenal อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ็บไปยาวนานเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าอาจจะได้ลงตัวจริงแต่แรกนะแต่ว่าคงพี่มิเกลต้าคงแบบเฮ้ยให้สมิธโลลงไปโชว์ไปฉายกับไอ้คายฮาแวร์ตก่อนนะแล้วก็ตัวโมเมนต์นี่ก็ได้ลงมายืดเส้นยืดสายแล้วก็ได้ไลฟ์ขอบคุณบอกว่าผมรู้สึกว่า I feel amazing to play again with Arsenal ครับรู้สึก ดีใจแล้วก็ มหัศจรรย์ที่ได้กลับมาเล่นให้กับ Arsenal อีกหลังจากที่ปิดเทอมไปนานครับต้องขอบคุณทีมแพทย์ขอบคุณแฟนๆที่ช่วย support เขาตลอดเวลานะเขาก็จะทำผลงานหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับก็เป็นอีกคนนึงนะที่ไม่มีงอแงไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับตั้งหน้าตั้งตาเล่นนะแล้วก็ ลงมาเราก็ดีใจที่เห็นพี่เขาหายเจ็บกลับมานะครับสำหรับเมอร์เมดบังเอลเอเลนี่ของเรานะส่วนการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็มีหลายคู่ เราก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Arsenal เราครับเมื่อคืนนี้ครับ แอสตันวิลล่าครับเล่นในบ้านแพ้เอเวอร์ตัน <laughs> เอเวอร์ตันกลับมาพลิกมาเฉยเลยนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อวานนี้ชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป 5-2 ครับตัวของบอร์นมัธเองครับที่เดี๋ยวเราจะ ต้องไปเยือนเขาในวันเสาร์เนี้ยเปิดบ้านต้อนรับชนะสโต๊กไป 2-0 ครับ Brentford แพ้เรา 1-0 เชลซีเมื่อวานนี้ชนะไบรตันนะครับ1-0 ฟูแล่มเมื่อวานนี้ก็ชนะนอริชซิตี้2-1 ลินคอนซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด0-1ครับลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้เล่นสบายๆชนะจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพครับเลสเตอร์ซิตี้ไป3-1และคู่ที่พลิกล็อกผมก็ไม่พลิกล็อกหรอกนะก็เป็นเกมที่แบบสูสีอ่ะสำหรับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0ครับก็ทำให้ตอนนี้ เราได้16ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ 16 ทีมสุดท้ายครับในรอบคาราบาวครับจะเตะในวันที่1พฤศจิกายนครับเตะวันที่1พฤศจิกายนและทุกคู่ เตะพร้อมกันหมดครับเตะดึกกว่าเมื่อคืนอีก <laughs> เมื่อคืน 1:45 รอบ16ทีมสุดท้ายครับเตะกันในคืนวันที่1เตะกัน ตี 2:45 จบแล้วก็คือลุกขึ้นอาบน้ำไปทำงานได้เลยอ้าวรอบ16ทีมสุดท้ายใครเป็นใครบ้างครับ แมนฟิลด์ครับแมนฟิลด์เจอกับพอร์ตเวลนะเป็นทีมระดับลีกรองนะครับอิปสวิชทาวน์ครับทีมจากในแชมเปี้ยนชิพเจอกับฟูแล่มนะเปิดบ้านเจอฟูแล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านอีกแล้ว <laughs> แชมป์เก่านะครับต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับบอร์นมัธครับบอร์นมัธเจอในพรีเมียร์ลีกด้วยกันก็คือลิเวอร์พูลนะครับเชลซีได้เล่นในบ้านอีกรอบหนึ่งครับเจอแบล็กเบิร์นโลเวอร์ เวสต์แฮมครับขุนค้อนเวสต์แฮมที่จัดในพรีเมียร์ลีกต้อนรับการมาเยือนของ Arsenal Arsenal เราต้องไปเยือนอีกแล้วและลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับ เอเวอร์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่แล้วก็เอ็กเซเตอร์จะเจอกับมิดเดิลโบรนะนี่คือ16ทีมสุดท้ายในคาราบาวครับนะครับที่จะเตะกันในวันที่1พฤศจิกายนประมาณ ตี 2:45 นาที นะก็คงจะ ประมาณนี้นะครับผลบอลเมื่อคืนอย่างที่บอกไว้ในคลิปเมื่อวันก่อนว่า อย่าไปหวังรูปเกมอะไรที่มันสดสวยงดงามอย่าไปหวังคาดหวังผลการแข่งขันที่มันจะต้องเป็นไปตามที่เราคาดหวังโอเคผลการแข่งขันเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับชนะ1-0แต่รูปเกมเมื่อวานนี้เอาไปง่ายๆแล้วกันนะถือว่ามาลองเกมรับ ในกรณีที่เกิดตัวหลักตัวสำคัญเราไม่อยู่มาดูว่าโทมิกับตัวของคิวิออเล่นได้ไหมแล้วก็เจอในทีมระดับในพรีเมียร์ลีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าโทมิแล้วก็ตัวของ เควิออทำผลงานได้ดีนะครับรวมถึงแอรอนแรมเดลถึงแม้ว่าจะตกเป็นตัวสำรองไปแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ลงมาทำหน้าที่อย่างมั่นใจนะหลายคนบอกว่าคงจะหมดความมั่นใจผมว่าไม่อะ เล่นเหมือนว่าเขาก็เล่นแล้วเมื่อวานก็ได้ clean sheet ด้วยมันก็เป็นการ เสริมสร้างความมั่นใจแล้วพร้อมที่จะเสียบดาวิดไลยาได้ตลอดเวลาเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันขึ้นอยู่กับในสนามซ้อมแล้ว ขึ้นอยู่ว่าเราจะเจอใครขึ้นอยู่กับ ว่าสถานการณ์นั้นๆจะเป็นยังไงมันมีอย่างนี้ ก่อนนี้ทิ้งท้ายแล้วกันนะครับมันมีสถิติของโค้ช ต่างๆที่หลังจากที่เข้า มาคุมทีมเนี่ยและเขาทำยังไงกับผู้รักษาประตูคนเดิม เขาบอกอย่างนี้ ย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาอะไรนะเพียงแต่ว่ามาให้ดูว่าการทำทีมของโค้ชแต่ละคนครับเป็นไงเขาบอกว่า เป๊ป โกเดโอล่านะครับตอนที่เข้ามาคุมทีมเข้ามารับตำแหน่งในผู้จัดการของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตอนนั้นเป๊ปเข้ามาเนี่ยเขาไปซื้อตัวของคลาวดิโอบาโวมาจากทีมเก่า นะโดยตอนนั้น ผู้รักษาประตูของแมนซิตี้คือโจฮาร์ต มีโจฮาร์ตซื้อคลาวดิโอบาโวมาเลยแล้วมากดดันโจฮาร์ตจนโจฮาร์ตเนี่ยต้องย้ายทีมออก นะครับแล้วก็บราเวอร์ขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง ตัวบราเวอร์เข้ามาเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีครับ เป๊ป เลยไปเอากาเบเยโลมานะจากนั้น เป๊ปก็ขอบอร์ด ไปซื้อแอนเดอร์สันมา ครับแล้วมายืนเฝ้าเสาจนแอนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูจนติดทีมชาติแล้วก็เป็นมือหนึ่งปัจจุบันเนี้ยเขาจะไม่รีรอเลยนะถ้าเผื่อผู้รักษาประตูทำผลงานไม่ดีไม่เข้าตาตามที่ใจอยากต้องการเนี่ย เป๊ปฟันเลยเป๊ป drop ทันทีเลยนะกดดันจนโจฮาร์ตออกแล้วบาโวเข้ามาบาโวมาโชว์ฟอร์มไม่ดีก็เอากาบาเยโรมากาบาเยโรไม่ดีก็ไปซื้อแอนเดอร์สันมาเลยอ่ะเขาไม่รีรอเขาไม่แม้นั่นเลยนะเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตอบโจทย์เขาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นเพื่อทีม เขาบอกอย่างนี้นะ ในขณะที่เจอเก้นคล็อปครับเจอเก้นคล็อปเนี่ยเข้ามาคุมทีมในปีแรกเลยเนี่ยตอนนั้นมีมินโยเล่นะซิมงมินโยเล่นะผู้รักษาประตูเบลเยียมป่าวะตอนนั้นเป็นมือหนึ่งครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย ฤดูถัดมาเขาเอาตัวของลอริสคาริอุสถ้าจำได้ไอ้หล่อๆผมยาวแต่ลอริสคาริอุสเนี่ยแม่งมาพลาด <laughs> นะ ส่งลอริสคาริอุสมากดดันมิโยเล่นะครับแต่กลายเป็นว่า ไอ้คาริอุสมาพลาดโดยเฉพาะในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกอะที่แพ้เรอัลมาดริดอะหลังจากนั้นเนี่ยพี่แก drop คาริอุสเลยแล้วก็ไปดึงเอาเอลิซงเบเกอร์มานะครับจนกลายมาเป็น ตัวจริงปัจจุบันนะครับเขาไม่สนใจผลงานเก่าเลยนะทั้งคาริอุสทั้งมิโอเล่เองก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคนะแต่คล็อปต้องการอะไรที่มันเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเขาเลยเอาตัวของอาริซงมานะแล้วก็เอลซงก็ยึดมือหนึ่งได้นะปัจจุบันครับตอนที่มิเกลเตต้าเหมือนกัน มิเกลต้าเข้ามาเมื่อตอนธันวาปี 2019 ตอนนั้นเรามีแบเลโนอยู่ แล้วก็มีเอมี่มาติเนสเป็นตัวสำรองจำได้ใช่ไหมแล้วก็ เราคว้าแชมป์เอลครับหลังจากนั้นเนี่ย กุนซือของเราเนี่ยเราใช้แบเลโนมาตลอดนะแล้วก็ตัวของมาติเนสย้ายสุดท้ายเราไปเอาแอรอนแรมเดลมา แล้วก็ให้แบเลโนเล่นอยู่ประมาณ 3-4 แมตช์จำได้ไหม ในช่วงต้นฤดูกาลนั้นหลังจากนั้นนะครับ drop แบเลโนแล้วก็เอาแอรอนแรมเดลเฝ้าเสาเลยแล้วก็พี่แกก็ยืดยาวมาเลยเห็นไหมมาตลอด2ปีครับพอมาฤดูกาลนี้ครับ แอรอนแรมเดลมีโอกาสลงเฝ้าเสาประมาณ3แมตช์นะหลังจากนั้น พี่มิเกลต้าไปยืมตัวดาวิดลายาพร้อมออปชั่นซื้อขาดมานะครับและเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงทันที3แมตช์เนี่ยจนกระทั่งแรมเดลมีโอกาสได้ลงแมตช์เนี้ยนะครับก็บอกว่านี่คือการแก้ไข ของเหล่ากุนซือที่มากประสบการณ์และ มันเป็นการแก้ไขเพื่อที่จะทำให้ทีมมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ครับโดยไม่สนใจอดีต โดยไม่สนใจอดีตครับสนใจแค่สิ่งที่ว่า ผู้รักษาประตูเหล่านั้นจะตอบสนองความต้องการให้กับพี่มิเกลต้าหรือตัวโค้ชได้ อย่าง ตั้งใจหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ดีก็ ซื้อใหม่ก็แค่นั้นเองนี่คือบทสรุปที่ทางสื่อเมืองนอกเขาได้สรุปมาอย่างนี้นะครับก็เลยถือว่าก็จริงนะ พอเราถึงการนำทีมอย่างคิงอองลีครับเทเลียงลีวันนั้นก็บอกว่าเอ้ยอารอนแรมเดลเราอ่ะ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำให้เรากลับมาติด top four ครับแต่ดาวิดลายาคือคนที่จะมาทำให้เราลุ้นแชมป์และมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์นี่คือคำพูดของคิงเทียรี่อองลีนะครับพวกเราหลายๆท่านก็ดูไปเกมต่อนัดครับมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้อยากจะเอาแรมเดลกลับมาอย่างไรตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่พี่มิเกลต้าล้วนๆแล้ว คนที่รับความกดดันคนที่ต้องรับผิดชอบทีมก็คือพี่มิเกลเตต้าก็ต้องดูกันไปแต่ละนัดอย่างเมื่อคืนเนี้ย ฟอร์มไม่ดีแต่ชนะผมว่าทุกคนก็ happy แหละถูกไหมถึงอาจจะแบบโอ้ไปเล่นแบบก็ลังก็บอกแล้วไงเปลี่ยนตัวแม่ง8ตำแหน่งอะ เปลี่ยนตัวไป8ตำแหน่งจากแมตช์ที่แล้วอะแล้วก็เอาตัวน้องๆวัยรุ่นมาเข้ามาคนที่ไม่ค่อยได้ลงเอามาเล่นน่ะจะให้ฟอร์มมันดีเลิศเฉิดสี <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ค่อยไปอย่างนี้ก็แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าได้ผลงานตามเป้าแม้ว่าฟอร์มจะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็ถือว่า ถามว่าคุ้มค่าการอดนอนไหมก็ถือว่าผมให้สัก7คะแนน 7.5 คะแนนมีช่วงหลังที่เสียว แต่เราได้เห็น ความมีสมาธิของกองหลังของเราครับทั้งคิวิออทั้งโทมิเนี่ยเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะถือว่าเป็นแนวรับที่เราไว้ใจได้แล้วก็ยามใดที่เราต้องขาดตัวหลังจริงผมว่า2คนนี้ยังแทนได้ <laughs> จริงๆแต่ติดใจเรื่องพี่ชินชินโก้นิดนึงอะลูกนั้นไม่น่าเล่นเกือบถ้าเผื่อเมื่อวานนี้ลูกนั้นถูกตีเสมอโดนอีกนะไม่ควรที่จะประมาทแล้วอย่างนี้พี่ต้าคงจะต้องแบบอบรม <laughs> ให้หนักหน่อยนะครับสำหรับเช้านี้คงประมาณนี้นะผลการแข่งขันของทีมรักเราครับคาราบาวครับเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะเตรียมตัวที่จะ วันเสาร์นี้ไปเยือน วันเสาร์นี้ไปเยือนบอร์นมัธครับนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนว่าเตะกี่โมง ไม่บอกเราเหรอ 3 ทุ่ม3 ทุ่มเวลาดีเลยต้องรีบบึ่งกลับมาจากช็อปอีกแล้วครับไปเยือนบอร์นมัธครับในวันที่30ก็คือวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้แล้วก็3 ทุ่มเวลาเร็วด้วยก็ลองดูแล้วกันว่ามาถึงตอนนั้นนักเตะที่คาดว่าจะกลับมาไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรท์นะครับตัวของ กาเบรียลมาเตลี่เลโดทอสซาพวกเนี้ยจะได้ลงไหมพี่โบโกโยซาก้า อาจมีแววว่าอาจจะได้พักนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนั่นขึ้นได้พี่โทมัสปาเต้เมื่อวานนี้ก็ลงยิมวิ่งแล้วนะครับแหมก็เป็นข่าวดีจริงๆสำหรับในรายของพี่โทมัสปาเต้ก็ถือว่าโชคดีนะถ้าเผื่อ ตัวที่เจ็บกลับมายกเว้นยูเล่นทิมเบอร์คนเดียวคงจะต้องรอไปปีหน้าเลยนอกนั้นถือว่ากลับมาฟิตซ้อมได้ดีเรโดทอสซาก็มีโอกาสที่จะลุ้นเตะกับบอลมัดด้วยก็เดี๋ยวลองตามลุ้นกันภายในวันนี้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับบอกแล้วไม่ว่าผลงานจะเป็นยังไงฟ้าฝนจะเป็นยังไงคนจะเข้ามาดูเยอะไม่เยอะแต่ผมยังคงจะมาหาท่านทุกเช้าเหมือนเดิมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปก่อนละกันครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัย ฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่น้ำดีที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม <laughs> สวัสดีครับ